ผู้สร้างพระบิดาสูงสุด ลูกที่รักของฉัน ฉันคือผู้สร้างพระบิดาสูงสุดพระบิดาของพ่อและฉันยินดีที่จะเชื่อมต่อกับทุกคนผ่านช่องทางสากล ตอนนี้ฉันกำลังมองเห็นความคืบหน้าของการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์บนโลกฉันต้องการเตือนมนุษยชาติว่าถึงเวลาที่จะต้องใส่ใจอย่างใกล้ชิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวคุณและทางโลกเหตุการณ์จลาจลยังคงปรากฏขึ้นทุกที่ ไม่มีใครพอใจกับรัฐบาลของพวกเขาที่ได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนของคุณในแต่ละวันมนุษยชาติจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆได้ตื่นขึ้นจากภาพลวงตาของสามมิติ การขาดแคลนอาหารและการเพิ่มขึ้นของราคานั้นเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งที่โลกนี้มีอาหารและน้ำเพียงพอสำหรับทุกคน จริงๆแล้วไม่มีใครต้องอดอยากหรือไร้ที่อยู่อาศัยรัฐบาลของคุณทำแต่เรื่องเงินโดยเฉพาะเพื่อควบคุมมนุษยชาติการดำรงอยู่หรือความเป็นอยู่ของคุณถูกควบคุมและดึงเงื่อนไขโดยกลุ่มมืดหรือวิญญาณเชิงลบ Negative Soul ทุกเวลาที่พวกเขาต้องการ อำนาจของพวกเขากำลังจะสิ้นสุดลงพระเจ้ากำลังเตรียมรากฐานสำหรับผู้ที่พร้อมที่จะก้าวไปอีกขั้นในวิวัฒนาการของพวกเขา ฉันต้องการระบุว่าโลกมายามิติที่ สามดี จะยังคงมีอยู่สำหรับคนอื่นๆที่ยังหลับไหลอยู่แต่ร่างกายของคุณจะแปลงร่างให้เหมาะกับการรองรับการสั่นสะเทือนหลายมิติระดับมิติที่ ห้าดี หรือสูงกว่านั้น พวกคุณแต่ละคนมาจากส่วนต่างๆของจักรวาลเช่นระบบดวงดาวกาแล็กซี่จักรวาลทุกคนเป็นสิ่งมีชีวิตแห่งแสงขั้นสูงและเพียงแค่ความจำเสื่อมเกี่ยวกับต้นกำเนิดแหล่งที่มาของพวกคุณความทรงจำของคุณจะกลับมาในเวลาอันศักดิ์สิทธิ์เมื่อมนุษยชาติพร้อมที่จะยอมรับมัน วิญญาณของคุณเดินทางไปในที่ต่างๆเพื่อเรียนรู้สัมผัสและช่วยเหลือตอนนี้คุณอยู่ที่นี่อีกครั้งบนเส้นทางแห่งการค้นพบตัวเองสิ่งที่คุณทำมาหลายครั้ง แต่ละคนมีแก่นแท้ของพระเจ้าอยู่ในตัวคนที่ตื่นขึ้นกำลังจะออกจากที่คุมขังเมทริกซ์มิติที่ สามดี โลกเก่าเพื่อสร้างโลกใหม่ ส่วนโครงสร้างถนนและอื่นๆเป็นตัวแทนของพลังงานต่ำและสร้างโดยใช้ข้อจำกัดของเมทริกซ์มนุษยชาติสมควรที่จะย้ายไปยังสวรรค์ที่มีการสั่นสะเทือนสูงแทนที่จะอยู่ในฝันร้ายที่คุณประสบมาหลายล้านปี ไม่มีใครหยุดการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ได้เนื่องจากแผนศักดิ์สิทธิ์กำลังทำงานอยู่ในขณะนี้ พันธมิตรโลกของคุณยังคงก่อวินาศกรรมกระบวนการต่อไปโดยเคลื่อนไหวช้าเกินไปและมีความขัดแย้งระหว่างกันพวกเขาจะต้องรับผิดชอบต่อความไม่เชื่อฟังของพวกเขา ทุกคนเหนื่อยมากและอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่บนโลกแผ่นดินแม่เชื่อถือกระบวนการและอยู่ในตอนนี้เท่านั้น โปรดใช้เวลาว่างทุกนาทีในการทำสมาธิเพื่อช่วยให้จิตสำนึกส่วนรวมเติบโตต่อไปการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นบนแผ่นดินแม่ ขอบคุณช่องจักรวาลสากล Universal Channel และปฏิบัติตามกระแสแห่งสวรรค์พลังงานด้านลบจะไม่ส่งผลกระทบต่อคุณเมื่อคุณอยู่ในความถี่สูง ยอมรับความรักอันสูงสุดของฉันและความถี่มิติที่สูงจากจักรวาล จากผู้สร้างพระบิดาสูงสุดผ่านเอรีนา เอเรนา เวลาสเกส แปลโดยบูสเดย์